ไอ้ลอตเตอรี่นี่ดราม่ามันเยอะจริงนะ
ต้องถูกรางวัลที่หนึ่ง
เอาเริ่มจากนี้ก่อน
แค่ถูกสองตัวเนี่ย <laughs> ไม่เยอะเลย
ถูกอันนั้นเดี๋ยวเราจะคุยแต่ว่าอันดับแรกก่อนเลยลอตเตอรี่กับการราคาขายลอตเตอรี่ซึ่งมันกลายเป็นดราม่ามาตลอดถูกไหม
อ๋อที่ว่าราคา80 บาทแล้วไม่ 80จริง
โอ้แล้ว มันเป็นสินค้าที่ขายเกินราคา
มาตลอด
ถูกไหม
ทุกตลาด
แล้วทำไมมันแล้วเราได้ยินเรื่องนี้มานานหรือยังไอ้เรื่องลอตเตอรี่เกินราคาเนี่ย
พี่ไม่เคยได้ยินลอตเตอรี่ตรงราคานะ <laughs> เออ
แล้วมัน
พี่ไม่เคยได้ยิน
ทำไมมันผ่านมาได้ถึงขนาดนี้แล้วพี่แอ้รู้ใช่ไหมว่าเขามีตั้งกรรมการเขามีความพยายามที่จะควบคุมราคาลอตเตอรี่ไม่ให้มัน
อือฮึอือฮึ
เกินราคา
อือฮึ
เพราะลอตเตอรี่นี่ถูกกำหนดราคาอยู่บนไอ้อะไรอ่ะเขาเรียก
หน้าปัดเหรอ
ไม่ใช่หน้าปัดติบนสลากอ่ะบนสลากกินแบ่งเนี่ยนะอันนี้ชัดเจนถูกไหมฮะ
เออบนสลากอ๋ออ๋ออ๋อ อือฮึ
เพราะลอตเตอรี่มีแปลเป็นภาษาไทยเราใช้คำว่าสลากกินแบ่ง
กินแบ่ง
มันน่าสนใจนะ
รัฐบาล
สลากกินแบ่งรัฐบาลประกาศให้ชัดเจนว่านี่เป็นของรัฐวิสาหกิจของรัฐบาลนะ สลากกินแบ่งแปลว่าอะไรมันกินไปก่อนแล้วค่อยแบ่งออกมา
ถูกต้อง
พูดง่ายๆว่าทันทีที่เราซื้อปั๊บเขาฮุบเข้าไปก่อนฮุบปั๊บ
เขากินก่อนละ
ประเดี๋ยวใครถูกก็ค่อยแบ่งให้คนถูก
แบ่งใช่
นี่เขาเรียกกินแล้วก็แบ่งส่วนไอ้
ของประชาชนภาคเอกชน
ไม่ใช่ ภาคเอกชนไม่ใช่ภาคเอกชนเขาเรียกว่าพวกหวยเขาจะมาหวยพวกหวยใต้ดินหวยนี่เขาเรียกสลากกินรวบ
รวบเลย
คือกินไปก่อนหมดเลยรวบเลยแล้วก็ไม่มีหลักประกันกับคุณนะว่าคุณจะได้คืนหรือเปล่า
จะได้หรือไม่ได้เออจะใช่หรือไม่ใช่เออไม่มีหลักฐานไม่มีพยานเออ
แล้วแต่นะฮะ ฉันไม่มีข้อตกลงเรื่องการแบ่งให้กับคุณแต่ว่าถ้าคุณถูกเท่านี้ฉันก็จะให้เธอเท่านี้นะ
หรือไม่ให้หรือเบี้ยวเออถ้ามัน
เรื่องอะไรก็แล้วแต่นะมาเพราะเรียกกินรวบนะ
เลขเต็งเออ
เพราะฉะนั้นหลายคนก็มาสนใจกับการซื้อสลากกินแบ่งถูกไหมฮะเพราะตอนหลังนี้โอ้โหต้องหาทางแก้ปัญหาก็คือทำให้คนมาซื้อสลากกินแบ่งเยอะๆเพื่อเอาชนะสลากกินรวบ
อือฮึ เออทำไมมัน ไม่เข้าใจว่ามันยากนักหนาเหรือที่จะให้
วิธีการของเขาคืออะไรเขาบอก
ราคามัน80 บาท
หมา เอานักเศรษฐศาสตร์เข้ามาแก้ปัญหาเอาอะไรต่างเข้ามาเห็นไหม
ฮ่า
วิธีการก็คือใช้ demand supply ไงพี่แอ้หลักการเนี่ยคือว่าเฮ้ยที่ราคามันแพงเพราะว่าไอ้
โอ้
supply มันน้อย
อืม
เขาจัดการง่ายๆนะอันนี้ก็ทำให้ประชาชนหลงเชื่อได้นะ
อืม อืม
supply มันน้อยเพราะนั้นวิธีการก็คือเราพิมพ์จำนวนเพิ่ม
พิมพ์เพิ่ม อืม
เช่นเมื่อก่อนเนี่ยประมาณพิมพ์สัก30 ล้านชุดก็เพิ่มเป็น40 ล้านชุด
อืม
ใช่ไหมต่องวดนะ40 ล้านชุดนะตอนหลังก็เพิ่มมาเฮ้ยมันจะแก้ไม่ได้เอาเป็น50
อืม
ล้านชุดต่อเป็น60 80จนกระทั่งวันนี้100 ล้านชุด
มันก็ยังเกินราคา
100 ล้านชุดประชากรมีอยู่เท่าไหร่ฮะ67 ล้านคน70 ล้านก็ได้คิดง่ายๆ
อือ
แสดงว่า1คนต้องซื้อมากกว่า1ชุดถูกไหมครับ
ถูก
นะ
แล้วคนที่ไม่ซื้ออีกก็ไปเป็นโควต้าของคนที่ซื้ออ๋อ
ก็เฉลี่ยกันไปถูกไหมฮะ แล้วนี่คือการแก้ปัญหาคือแล้วจนถึงวันนี้ยิ่งพิมพ์ยิ่งแพงอ่ะไม่น่าเชื่อเห็นไหม
ยิ่งพิมพ์ยิ่งแพง
นี่ไม่น่าเชื่อแล้วก็คือไอ้แปด
แล้วก็พิมพ์ต่อด้วยนะพิมพ์เพิ่มด้วยนะ
ใช่สิใช่ไหม
เออมันแสดงว่ามันต้องมี
แล้วบอกเฮ้ยเมื่อก่อนนี้ไม่ได้เว้ย
อะไรสนุกสนาน
โอ้ไอ้ลอตเตอรี่เนี่ยสงสัยที่มันขึ้นราคานี่เพราะว่ามันอยู่ที่ห้าเสือ
อยู่เบื้องหลังละ
ห้าเสือมันได้โควต้าไง
อื
เพราะฉะนั้นนี่ก็มีการกดดันเข้าไปเราต้องทลายพวกห้าเสือไม่ให้ได้โควต้า
ม อื มอืม
เราต้องทำให้เป็นรายย่อยจำได้ไหมฮะก็แปลว่าเอ้ยไอ้พวกที่ได้โควต้าจริงๆก็ยังให้อยู่นะ
อืม อืม อืม
ก็พวกคนที่ได้โควต้าเช่นโควต้าคนพิการโควต้าจังหวัดโควต้าอะไรทั้งหลายเนี่ยนะ
ใช่ ใช่
เราต้องให้พวกนั้นลดลงใช่ไหมเพราะเราพิมพ์จำนวนเยอะเพราะฉะนั้นในส่วนหนึ่งเราเอาให้รายย่อย
อืม อืม
วิธีรายย่อยคือให้เขาไปจองไง
อืม
เข้าไปจองที่ธนาคารกรุงไทยแล้วไงเนี่ยนะ
อืม
พวกรายย่อยเหล่านั้นเนี่ยเขาจะได้ไม่สามารถคุมไอ้พวกนี้ได้
อืม
ราคานะปรากฏเข้าทางอีก เพราะว่าไอ้รายย่อยไปจองเสร็จใช่ไหมฮะไอ้รายใหญ่ก็จองอ้ามึงไม่ต้องไปขายเลยมึงมาขายกูเนี่ยจบเลยถูกไหมครับ
อืม ถือเป็นรายย่อย
มันคิดไม่ได้เนี่ยก็ไม่รู้
รายย่อยตัวใหญ่
เอาก็ไม่ยากอะไรถูกไหมฮะ
ถูก
คุณไม่ต้องไปดิ้นรนขายเลยขอโทษทีนะไปซื้อจากต้นทางเนี่ยนะฮะไอ้ราคา80
มา
บาทนะซื้อจากต้นทางไอ้จากที่กองสลากเนี่ย71 บาทกว่าๆสมมตินะ71 บาทกว่าๆสมมติได้71 บาทแล้วกันคิดง่ายๆเลยนะ
อืม
เฮ้ยมึงไม่ต้องอะไรคุณมาขายให้ผมเนี่ยนะ
อืม
ผมรอเฉยๆผมให้คุณเลย10 บาท
อืม
71นี่คุณมาขายผมเลยเพราะนั้นไอ้เจ้าของก็รับมาปั๊บเรียบร้อยจาก71ก็กลายเป็นนะต้นทุนไป 81หมายถึงต้นทุนแล้วนะ
80 กว่า อืม
แล้วท่านนึกดูว่าผู้ซื้อรายทั่วไปมันจะได้80 บาทได้ไงฮะ
ไม่มีทาง
เพราะผมให้รายย่อยไปเนี่ย10 บาท10 บาทหมดผมพอได้รายย่อยเสร็จผมก็จับรวมชุดเลย
อืม
อยากได้ตัวเลขแล้วที่โควต้าที่ผมมีอยู่นี้
อืม
จากรายย่อยผมเก็บมาหมดนะดูดพับพับพับมาที่ผมเรียบร้อยนะ
มาอยู่เลขเก่งเลข
ขอโทษ
ล็อกเลขอะไรอยู่ที่นี่หมด
ไอจุดรวมเนี่ยอยู่แถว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 ใกล้ๆกองสลากนั่นแหละแถวๆนั้นแหละไม่ต้องไปบวกมากมายถูกไหมฮะ
ก็แถวๆนั้นล่ะ แถวๆนั้นล่ะก็รู้กันปิดกันแซด
เอามาจัดชุดปั๊บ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 ใช่ไหมจากเดิมจะจัดชุดได้สัก5ชุด6ชุดก็กลายเป็น15ชุดบางทีมีถึง30ชุดพระเจ้าประคุณ
อืม
มีทั้งหมด100ชุดนี่ได้ไป30ชุดเข้าชุดแล้ว
อืมสบายเลย
อันนี้ชุดยิ่งใหญ่บิ๊กเบิ้ม
มาให้งับ
พอเข้าชุดปั๊บนี่ราคาก็จะขึ้นเลย
80ไม่ได้ละ
ไอ้การในพวกตัวเลขที่ก็เรียกคนไม่นิยมออกไปเช่นตัวเลขที่ลงท้ายด้วย00ใครจะซื้อ
อืมโอ้ยไม่เคยออกนะ
ก่อนนั่นแหละแต่ว่าน้อยมากคนก็ไม่เอาหรอก 00ไม่มีเอาไอ้เบอร์99ก็ไม่มีใครเอาไอ้พวกนี้ราคาก็เผื่อเอาไว้ว่าแปะให้หน้าแผงมันเต็มอ่ะก็คุณก็ซื้อได้ราคา80ก็ได้ผมยอมขายขาดทุนนิดหนึ่งถูกไหมฮะ80นี่เขาขาดทุนนะ
น้อยอืม อืม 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 อืม
เพราะต้นทุนเขาเกินเพราะว่าเขาไปซื้อจากรายย่อยมา
7 81
81พอมาก็รวมชุดเสร็จเขาก็เอาไปขายอย่างน้อยก็90 เพราะนั้นคุณจะเห็นว่าหน้าแผงที่ไปรวมชุดเนี่ยอย่างน้อยต้องแผ่นละ100เห็นไหมฮะ
อืม อืม
แล้วถ้าไปเจอลวกเขาเลขดัง มาเลขคำชะโนด
ก็ ตั้งราคาได้เลย
เลขคำชะโนดเลขอะไรไอ้ไข่
อืม
เลขนะพุ่มพวง
<laughs> เออ
นะพุ่มพวงนะศาลพุ่มพวงนะ
จำ ค่ะใช่
มันก็จะขึ้นไป120บางทีไปเจอทีเด็ด150 บาทต่อไปอ่ะแย่
ซื้อ
แล้วฮะ
ซื้อ
ซื้อไหมแล้วสำคัญคือมันไปรวมถึง30ชุด15ชุด
อือหือ
15ชุด30ชุดไอ้ใครอะที่โดน30 ล้านน่ะแสดงว่ามัน5ชุดใช่ไหม5 6 30ใช่ไหมมีบางคนเคยโดน180 ล้านนะพี่แอ้
อือหื ไม่ซื้อก็ไม่ซื้อก็ไม่รู้จะทำไงละ
เลข ไอ้ลอตเตอรี่ที่ออกมันก็ออกแปลกๆมันชอบออกเลขชุด
ออกตรง เออ
ไอ้เลขกันเลยว่าโทษที
เลขเดียวๆอย่างนี้ไม่มี
ไอ้เลขที่มันอยู่80 บาทมันไม่ออกอ่ะ
ห่างๆ ทางห่างๆเนี่ยไม่ออก
แปลกจริงๆมันเหลือเชื่อมาก
มันไปอยู่ในเลขชุด เพราะฉะนั้นคนก็เลยต้องชุด
ถูกไหม
แล้วคนที่จัดชุดก็รู้ว่าชุดไหนมันจะออก
อันนี้ดราม่าแรกก็คือดราม่าราคาลอตเตอรี่ที่
โอ้โหฟังแล้วเศร้านะ
ถึงทุกวันนี้ฟังแล้วก็น่าเศร้าไหมฮะ
เศร้าประเทศไทย
มันไปตกมันเตะหมูเข้าปากหมาหรือว่าหมา
อือฮึ
ไปกินหมูก็ไม่รู้นะ
อือฮึ
คือแล้วแต่เนี่ยนะเราดูภาพดิฮะ
ก็มันอยู่ในครรลองที่จะต้องเดินไงถูกไหมคะมันไม่มีทางอื่นทางเลือกอื่นแล้วมันเดินมาตรงนี้ปึ๊บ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 คนเราอ่ะมันง่ายๆอ่ะเอาง่ายเข้าว่า
แล้วพี่แอดูดิ นี่ขนาด กองสลากบอกถ้าคุณเห็นที่ไหนขายเกินราคาแจ้งมาเดี๋ยวเราดำเนินการ
อ่ะแจ้งละแจ้งละ
แล้วทำ มีใครแจ้งมีใครแจ้งนะ มันเป็นความสมยอมอะพี่แอ
อือฮึ
สมมุติเนี้ยนะเลี่ยงกันไปหมดเลยทำมาแทนที่จะติดราคาไหมพี่แอเราไปดูที่แผงลอตเตอรี่เนี่ยนะ
อือฮึ
ไม่มีใครติดหรอก120 150อะไรไม่มี
แต่เวลาจับแล้วเลือกแล้ว
แล้วค่อยบอก
ขอหน่อยนะคะขอ
มีค่าบริการอีกด้วย80
เออ
บาทค่าบริการอีก40 บาทคือบวกอย่างนี้นะ
อืม
ก็เป็นข้อปากคุณไม่เอาก็ไม่เป็นไร
อืม
แล้วอย่าไปต่อรองอ๋อต่อรองนี่ขัดลาภนะครับ
อืม
ใช่ไหม
นั่นก็ไปนั่นว่าเข้าไปนั่น
นะ อันนี้รางวัลที่หนึ่งเนี่ยนะก็แล้วแต่นะฮะถ้าคุณต่อรองก็คงไม่ได้แล้วนะครับเพราะเดี๋ยวคนต่อมาก็จะเอาอยู่แล้วนี่นะ
อืม
ผู้สุดท้ายเนี่ยนะก็เลยกลายเป็นเรื่องของอะไรฮะ ยอมสมยอมอีก
อืมเป็นการสมยอม
แล้วบางคนบอกว่าไม่เป็นไรผู้บริโภคคุณก็สมยอมเขาเองคือเขาเองอ้าว
ผู้บริโภคก็อยากซื้อ
แล้วมันเงินหมดไปเท่าไหร่ปีหนึ่ง365ปีหนึ่ง12 เดือนเดือนหนึ่งออก2 ครั้ง24 ครั้งแล้วเป็นเงินแต่ละรวมเบ็ดเสร็จไอ้ส่วนต่างตรงเนี้ยที่มันไปเข้าชุดไปเป็นเงินเท่าไหร่คือดูเนี่ย
อืม ถูกแล้วมันไปอยู่ที่ไหน
มาไปอยู่ที่ไหน
มันไปอยู่ที่ไหน
เงินนี่มันไปอยู่ที่ไหน แล้วดราม่าต่อมาก็คือเห็นไหมทุกคนที่ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งก็เป็นเรื่อง
เป็นเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันทุกคน
ตั้งแต่ครูปรีชากับอะไรอะหมวดจรูน
ใช่นั่นหนึ่งละ
พอเกิดเรื่องขึ้นมาความจริงก็คือความจริง
<laughs> เหมือนเชีย
<laughs> ก็สู้กันเลยไหม อะไรก็ไม่รู้ตกลงใครเป็นเจ้าของหวยกัน
เป็นคดีความยาวนานมาก
ถูกมาหากาบเลยนะทั้งแม่ค้าลอตเตอรี่ทั้งเจนั่นเจนี่เข้ามาวุ่นวายกันไปหมด
อ่า อืม
แล้วสังเกตดูนะลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งพอถูกขึ้นมานี่เอ๊ะบางทีมันทุกขลาภเหมือนกันนะพี่แอ
ทุกขลาภมากอะ
ทุกอ่านดูข่าวทุกอันเลยนะ
อืม
ครอบครัวสามีภรรยาแตกแยกเลยนะ
ขอหย่าเลยเออ
โอ้บางคนขอหย่าเลย
เออเพราะว่าส่วนแบ่งน้อยไง
หรือไม่ก็หนีไปมีเมียน้อยไปเลยแล้วไปเลยนะ
คนใหม่เออ เออ
คือพอมันคนละครึ่งนี่มันก็แบบไม่เอาอะเรื่องอะไรจะไม่ยอมคนละครึ่งจะพันฮุบไปเลยดีกว่าถูกไหมฮะ
อืม ฉันฮุบเลย
หรือแม้กระทั่งอะไรเกิดเรื่องไปหมดนะขอโทษนะนี่ล่าสุดเลยถึงขนาดซื้อเดี๋ยวนี้ลอตเตอรี่มาซื้อออนไลน์ไง
อืมอืม
ใช่ไหมฮะเห็นไหมนางลำอะ
อืม อืม
นางไพอะนางลำไพเนี่ยนะ
อืมอืมอืม
ปรากฏเธอบอกว่าฉันซื้อแล้วฉันจองแล้วนะฉันนั่นเรียบร้อยนะฉันเซ็นสลังหลักไปข้างหลังนะเรียบร้อยเนี่ยนะ
ปรากฏว่า
ไปเจอไปแม่รัฐเนี่ยนะป้ารัฐเนี่ยนะป้ารัฐบอกฉันไม่รู้ฉันขายคนอื่นไปแล้วอะ
ไม่รู้ขายคนอื่นไปแล้วเสร็จ
นี่ก็ยังไปเรื่องไปราวเลยถูกไหมฮะ
แล้วมันเป็นรางวัลที่หนึ่งด้วย
เป็นรางวัลที่หนึ่งซะอีก2 ใบ 12 ล้านพอถูกก็ไปเอาเรื่องอีกหรือแม้กระทั่งอะไรนายจ้างไอ้ลูกจ้างที่เป็นพม่าเนี่ยไปซื้อลอตเตอรี่
ฮะ นี่
แล้วพอถูกรางวัลขึ้นมาถูกรางวัลที่หนึ่งมาไปขึ้นไม่ได้เนื่องจากว่า
เป็นต่างด้าว
เป็นต่างด้าวแล้วไปขึ้นมันไม่มีระบบการเสียภาษีไงถูกไหม่
ใช
ถ้าเป็นคนไทยนี่มันถือว่าไม่ต้องเสียนะฮะ
ใช่ ต้องหักภาษี
ต้องหักภาษีถูกไหมฮะ
อือฮะ
ก็เลยให้นายจ้างไปขึ้นพอนายจ้างไปขึ้นนายจ้างก็เลยขึ้นก็ขอแบ่งสิ
ฮะ
อันนี้อ่ะ
ฮะ อ่ะ มันเกิดขึ้นแล้วเหรอ
ก็เกิดสิ
ตาย
เพราะฉะนั้นไม่น่าเชื่อ
โอ้ยไม่น่าเชื่อจริง
ลอตเตอรี่นะไม่ถูกสักดีเพราะว่าถูกแล้วมันมีปัญหา
ๆจริงนะว่าอย่างนั้นเหมือนกันนะยายก็ว่าอย่างนั้นยายก็ไม่ซื้อ
แต่ความจริงก็คือความจริง
ยายก็ไม่ซื้อเลยสักงวดหนึ่งยายโชคดีที่สุดเลยอ่ะ
ใช่ไหม
เออ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นเรื่องอะไรที่เราต้องนั่นมันมีเรื่องอยู่นะพี่แอคือว่า
เออ
ให้คนเราเนี่ยนะจะทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะ
อือฮึ
บางทีมันต้องคิดถึงก็เรียกว่านะทางออกเอาไว้
ให้รอบคอบนั่นแหละว่าจริงๆก็คือความรอบคอบ
ให้รอบคอบ ถูกไหม
ใช่
อายุตัวอย่างเช่นโควิดทุกวันนี้นะถ้าคุณไม่วางแผนชีวิตดีๆเนี่ยนะ
อือฮึ
คุณก็จะไม่สามารถก็เรียกอะไรนะเอาตัวรอดได้
รอดจากโควิดอืมใช่
ใช่ไหม เพราะฉะนั้นคนที่พอถึงเวลาขึ้นมาปั๊บเนี่ยนะครับเฮ้ย เราจะไปอาศัยลอตเตอรี่ได้ไหม นะ
ทั้งชีวิตเนี่ยนะ เรื่องอะไรล่ะ
เอ้านี่ไงสมมุติยกตัวอย่างเช่นนะสมมุตินะฮะ
อืม
เราสึกเฮ้ยต่อไปนี่เราเงินที่เราได้รับมาเนี่ยนะครับจากเงิน ซื้อลอตเตอรี่มันให้หมูกเลยเผื่อถูกปั๊บแล้วมัน
เออเผื่อถูกนะ ได้
อันนี้
บำนาญมาเนี่ยนะบำเหน็จบำนาญมาเออโปะเลยชัว
ท่านคิดสั้นแล้วถูกไหมท่านคิดสั้นแล้ว ท่านไปดูสัดส่วนของคนที่ถูกรางวัล
อืม
ถูกไหมฮะ เพราะว่าคนที่ถูกรางวัลมันมีกี่คนถูกไหมครับแล้วคนที่ไม่ถูกรางวัลมันมีกี่คน
อืม
ไอ้ที่เป็นข่าวเนี่ยคือคนที่ถูกรางวัล ไอ้คนที่ไม่ถูกรางวัลที่เราเรียกว่าหวยแหลกเนี่ยนะ ใช่ไหม หวยแหลกเนี่ยนะ
อืม
มันมีกี่คน
ใช่
ท่านอยู่ในกลุ่มคนถูกหวยแหลกหรือเปล่า
ชนผู้น้อยเออ
เพราะฉะนั้นคนโดนหวยแหลกไม่ได้พูด คนพูดเนี่ยไม่ได้โดนแหลก
ใช่ อืม
ใช่ไหมครับ
<laughs> เพราะฉะนั้น
เพราะฉะนั้น
อย่าเป็นแมงเม่าตัวต่อไป
อย่าไปเป็นแมงเม่าหลุดเข้าไปอยู่ในกลุ่ม
อย่าไปเป็นแมงเม่าตัวต่อไปเออแค่นั้นแหละแหมด้วยความห่วงใยนะ
ดำเนินชีวิตดีที่สุดนะครับ
ด้วยความห่วงใยจากกรรณิกาเซเสน่ห์ทอก็อยากจะบอกว่าอย่างนี้ค่ะ อาจารย์ตั้งไว้ช่วงนี้ที่เราคุยกันขึ้นมาเนี่ยลอตเตอรี่โชคดีกับมีปัญหาใช่ไหม อุบัติเหตุบนท้องถนนใช่ไหมฮะทุกคนอาจารย์บอกต้องช่วยกัน
ต้องช่วยกัน
แต่อุบัติเหตุทุกๆ15วัน ทุกคนละเหี่ยใจนะ เนื่องจากว่าพ่อมีเศรษฐีแค่กระจุก แต่มีคนร้ายกระจัดกระจาย ประชาชนทั่วไปอย่างพวกเราก็เลยกระเจิดกระเจิงอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ
สวัสดีครับ